รังนี้รอบสองครับ รอบแรก แก่ครับ เลยไม่ตัดเลยปล่อยไว้ ผ่านมาเดือนกว่าแล้วครับ ยังอยู่ดีครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้จะมีตัวอ่อนหรือว่า หัวน้ำหรือเปล่าครับ มาดูกันครับ โอ้โห รังแก่ครับ แต่หัวน้ำหวานครับ ดูครับ ยังสวยปิดตาโห คุ้มครับ คุ้มคุ้มรอบนี้คุ้มครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยครับ แต่รังไม่เอานะครับ รังแก่ครับ เอาแต่น้ำหวานครับ โอเคครับ